สวัสดีจ้ามาเจอกันอีกแล้ว โอ้ เราห่างหายไปกับแพนานเลยเนาะ วันนี้ผมมาอยู่ที่อ่างทองนะครับ แพนิวนัดเนยเนาะ ผมก็เพิ่งมาถึงครับ เพิ่งจะลงของแล้วก็เอาเพิ่งคันเบ็ดตีทิ้งไว้เนาะ ยังไม่ได้อะไร เดี๋ยวเรามาดูในแพกันก่อนครับมีอะไรบ้าง โอ้โห แพนี้ขึ้นดาดฟ้าได้ด้วย <laughs> มีร่มชูชีพเนาะ มีตู้เย็น เครื่องครัวน่าจะค่อนข้างครบนะครับ เฮ้ย ของมีลำโพงให้ด้วยไอ้เท่อะ มีเตาหม้อข้าว มีอันนี้ซิงค์ล้างจาน มีของ ทางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวดูห้องน้ำซิเป็นยังไงกันบ้าง โอ้ ครบเลยนะครับ มีชักโครกต่อเนาะ ก๊อกเกิ๊ก มีฝักบัว โอ้ แพยังใหม่อยู่เลยนะครับเนี่ย เขาเพิ่งทำเสร็จมั้ง นี่ผมก็จองไว้เป็นเดือนเลยนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยนะครับ เราไม่ได้ออกไปไหน โซนห้องนอน เจ๊เอ๋ ห้องแอร์ เย็นฉ่ำ กว้างขวางนะครับ ห้อง เฮ้ย เขามีห้องนอนให้สองห้องเลยอะ แอร์เนี้ย เออดีเนาะ น่าจะมาหลายครอบครัวว่าน่าจะโอเค มีสองห้องนอนตรงนู้น ดาดฟ้าก็ขึ้นไปนั่งได้นะครับ เนาะ ข้างบน ก็ค่อนข้างกว้างนะครับ แพนี้ เนี่ยมีเบาะพัดลม โอ้โห ครบเลยอะ เนี่ยผมนั่งตรงนี้นะ หลบแดด เหยื่อวันนี้นะครับ ก็เป็นเหยื่อตกปลาหน้าดินทั่วไปเนาะ ไม่มีอะไรมาก ก็เกี่ยวเป็นโฟมานะครับ วันนี้ พอดีถามแล้วทางแพเขาบอกว่าเหยื่อลูก เหยื่อกุ้งไม่มี กุ้งเป็นไม่มี ก็เลยไม่เป็นไรเนาะ ตีตะกร้อก็ได้ครับเหมือนกัน <laughs> เอาสนุกสนุกได้ครับ บรรยากาศใช้ได้เลย นี่ผมมาตอนนี้ก็น่าจะบ่ายสาม บ่าย บ่ายสามกว่าจะสี่โมงแล้วแหละ สี่โมงเย็นนะ บ่ายสาม บ่ายสี่โอ้โห ไซส์เดิมเลย มีใหญ่กว่านี้ไหมเนี่ยตัว <laughs> น่ารักจริงครับไซส์นี้ต้องทอดกรอบให้หมด อือหือ โอ้ปลาอะไรเนี่ยกินแรงจัง โอ้กระมังตัวใหญ่ครับตัวนี้ เอ้า โดน โดนเลยโทษดีพี่ ยังอยู่ไหมเนี่ย ลองดูสิอยู่ไหม อ๋ออยู่ครับมีหน้ามันมันนิ่งไปเลย ตัวนี้ตัวกระมังน้อย ผมว่าโซนนี้น่าจะตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่เนาะ กิน <laughs> ลอยมาเลยกระมังกระมังน้อย ไซส์นี้เยอะจังเลยแถวนี้ กำลังเปรียวเลย อืมเต็มปากเลยครับกินตัวนี้ โอ้กินสองกินสองคันเลยคันนี้ก็กิน ผมเอาคันไหนก่อนเดี๋ยวคันนี้ก่อนเลยกันเอา คันนี้น่าจะอยู่แล้ว กินพร้อมกันเลยสองคันเลยครับ โอ้ปลาตะเพียน อืมปลาตะเพียนเนาะน่ากินแรงจัง วันนี้ทำอะไรอ่ะ
กะเพราหมู
โอ้ผมได้กับแก้มแล้วครับกะเพราหมู
กะเพรา
เดี๋ยวรู้เลย ฉุนมากไอ้กะเพรา
กะเพราหมู
ควันท่วมเลยแหมกลิ่นฉุนใช้ได้เลยเนี่ย
ใส่พริกแค่ครึ่งเดียวนะ
แบบนี้อร่อยแน่นอน
ตอน
นี่ทำอะไรครับ
มี ปลาแดดเดียวปลาช่อนแดดเดียวทอด
เสบียงของเราวันนี้
เอ่อแล้วก็กะเพราหมู
กะเพราหมู เยี่ยมเลย
เหลือผัด มากินด้วยกันไหมคะ
<laughs> เฮ้ยสุกแล้ว แล้วที่นี่เขาก็มีครบเนาะของครบเลยอุปกรณ์แบบ
ว้าว
คือเราก็เตรียมแต่ของไอ้นี่มานะแล้วไม่ต้องเอาอะไรมาเลย
ใช่ เตรียมของ
ตู้เย็นก็มีลำโพงก็มีแบบ ชิลเลยอะ ใครอยากชิลก็ขึ้นไปกางเต็นท์นอนข้างบนได้อีกนะครับแบบมาแบบหลายครอบครัว สวัสดีเช้านี้ครับ จากเมื่อคืนเสียงดังไปหน่อยครับข้างผมเลยไม่ได้ถ่าย ดูผลงานรวมแล้วหน่อยสิเป็นยังไงบ้าง ประมาณนี้เนาะ บรรยากาศดีเช้า ผมมาช่วงอากาศมันเปลี่ยนพอดีครับร้อนๆแล้วอยู่ดีมาหนาวแบบเย็นจัดเลย แต่เรามีเวลานิดหน่อยเดี๋ยวผมก็จะลองตีสักหน่อยนะ เดี๋ยวลองตีสักหน่อยครับไม่รู้ว่าจะ ได้ตัวเพิ่มหรือเปล่าเนาะเรามารอลุ้นกัน อึ๊บ ไม้นี้เหมือนกินนะอยู่ไหมเนี่ยลองดิผมกลัว รีบเอาขึ้นดีกว่า มันชอบลากไปเข้าแห อืมโหตัวแรกเช้านี้ปลากระแห่ครับ น่าไปทอดกรอบอย่างเลย กำมังนะครับ โอ้โหปลาทู <laughs> อ่า โอ้โหปลาสร้อย โอ้ยนี่ไม่เห็นปลาสร้อยมานานแล้วเนี่ยตัวเนี้ย <laughs> โอ้ตัวนี้ปลาตะเพียน อ่าตอนนี้ก็ จะสิบโมงแล้วครับ ว่ายังกินก็ปลาก็ยังเป็นปลาพวกปลากระมังปลาอะไรกินเรื่อยๆนะครับ แต่ตัวก็ยังไม่ค่อยโตผมยังไม่เจอตัวโตๆเท่าไหร่นะก็ยังแต่ก็โอเคครับไม่เหงานี่ก็กินเรื่อยๆครับ บรรยากาศโอเคเลยตอนนี้แดดดี ว้าบรรยากาศดีมาก <laughs> ลูกปลากระมังครับ ไซส์นี้ป่วนผมเยอะมากเลยวันนี้ <laughs> ตัวนี้น่าจะอยู่นะครับ <laughs> ปลากระมังครับตัวนี้ อ่าตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย <laughs> ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับผมเกี่ยวลูกไส้เดือนไว้ <laughs> ตัวนี้
แม่ครัวทำข้าวต้มหมู
ข้าวต้มหมู
อร่อยหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> ต้องอร่อยอยู่แล้วแหละ เรียบร้อย ข้าวต้มมื้อสายๆ <laughs> โดยเชฟ
เชฟกาย
มาเอง มามามาข้าวต้มข้าวต้มร้อนๆ แกแห้ง <laughs> อืมตัวนี้อยู่ฮะ โอ้อันนี้กำลังตัวใหญ่ครับ อืมตัวนี้สายสวยหน่อย อืมตัวนี้ตัวสวยหน่อยครับ ครับผมตอนนี้ก็จะสิบจากสิบเอ็ดโมงแล้วเนาะพอดีเดี๋ยว จะได้เวลาแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บของกลับแล้วพอดีเดี๋ยวผมจะไปธุระต่อ นี่ปลาส่วนมากก็จะกินเป็นปลาไซส์ตัวไซส์ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะที่ผมเจอนะวันนี้เดี๋ยวมาดูที่เราได้กันเท่าไหร่แล้ว โอ้ก็หลายแต้มอยู่นะเนี่ย ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแพนี้เนาะแพนิวนัดเนยเนาะอันนี้ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นคลองที่มันต่อมาจาก แม่น้ำเจ้าพระยานะผมคิดว่านะเพราะมันดูไม่กว้างเท่าไหร่ ก็ แพโดยรวมก็โอเคครับ เนาะผมว่าเหมาะนะถ้าแบบใครชอบมาเป็นครอบครัวหลายครอบครัวเพราะเขามีสองห้องนอนเนาะมีห้องนี้ แล้วก็ห้องนู้น มีดาดฟ้าไปกางเต็นท์ได้มีไฟโซลาร์เซลล์ให้พร้อมเลย พัดลมพัดลมก็อย่างผมที่ผมรีวิวให้ดูตอนนี้เนาะ ตรงนี้ถังครบเลยนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้เลยบางทีเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอ้ยแปะ เพจเอาไว้ให้นะ เราก็ลงจากด้านนู้นเนาะจอดรถที่บ้านเขาได้เลยครับปลอดภัย ออปชั่นครบ เนาะไม่ต้องเตรียมแต่เหยื่อมาเลยครับ <laughs> โอเคครับผมแต่วันนี้เราคงต้องเดี๋ยวลากันไปแค่นี้ละกันเดี๋ยวรอบหน้า ผมไปแพไหนใหม่เดี๋ยวจะมารีวิวแพให้ดูใหม่นะครับก็ ยังไม่รู้จะมีเวลาตอนไหนเนาะเดี๋ยวถ้าว่างไงเดี๋ยวถ้าไปเดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศมาฝากกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย